นี่นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน ช่วงสารพัดช่าง วันนี้สาจะมาบอกเทคนิคการซ่อมบ้านแบบง่ายๆ ผู้ชายทำได้ ผู้หญิงทำดี ใครๆก็ทำได้เมื่อดูคลิปสา <laughs> จะซ่อมอะไร เดี๋ยวจะมาบอกกันก่อนอื่นเลย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมือ อยากให้สารีวิว ติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยจ้า และสิ่งที่สาจะมาเปลี่ยนในวันนี้นั่นก็คือนี่ค่ะ สายชำระพร้อมกับหัวฉีด ตอนนี้สามีปัญหาอยู่ ก็คือน้ำมันรั่วซึมนั่นเองนะ ยางมันเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาที่สาใช้งาน เราก็เลยต้องมาเปลี่ยนกัน ซึ่งสายสแตนเลสตัวนี้นะคะ เป็นสแตนเลสอย่างดี ดูสิจ้า สามศูนย์สี่ จ้า หัวของเขาค่ะ เล็กกระทัดรัด รูปทรง สวยหรูหราหมาเห่ามาก เห็นไหมวิธีการกดของเขาแค่เนี้ย ใช้แค่สองนิ้วกดแบบเนี้ย ไม่ต้องบีบทั้งมือให้มันเจ็บมือเลยนะ ความยาวของเขาอยู่ที่เมตรห้าสิบค่ะ เอามาโดดเชือกได้เลย อันนี้ล้อเล่น <laughs> แต่มันสวยจริงจ้ะ ให้ดูกันใกล้ๆนะ หากใครสนใจอยากได้ไม่ยากเลยจ้า สามารถสั่งซื้อได้ที่ Inbox Fanpage Facebook อยู่สุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ ตอนนี้ไปดูกันเลยจ้า และตอนนี้ก็ได้เวลาที่สาวจะมาเปลี่ยนสายชำระแล้วนะคะ ให้ดูหน้าตาของมันก่อน สะบักสะบอมมากเห็นไหมนี่ดูสภาพน้ำก็จะมีหยดเห็นไหมดูมือสา เรียกว่าตัวยางของมันเริ่มเสื่อมสภาพนั่นเองน้ำก็จะหยดเนาะวิธีการทำนะอ่ะให้ดูตรงนี้ก่อน เป็นการเปิดอันนี้คือเปิดนะเปิด stop valve จะได้ยินเสียงว่ามีน้ำไหล ถ้าเราจะเปลี่ยนนะคะอย่าลืมนะต้องปิด stop valve แบบนี้ไม่งั้นน้ำอาจจะพุ่งออกจากทางนี้แต่ถ้าเราไม่มี stop valve แบบนี้แนะนำค่ะให้ไปปิดจากวาล์วใหญ่ก่อนไม่งั้นน้ำพุ่งทีนี้จะเซ็กซี่เกินไปนะจ๊ะพอเราปิดแล้วเนี่ยมันอาจจะมีน้ำซึมบ้างเล็กน้อยไม่ต้องกังวลจ้าเริ่มแรกนะคะมาดูที่สายชำระแล้วก็หัวชำระซึ่งเป็นแบบนี้นะบางรุ่นนะเขาจะติดมาเลยก็คือหมุนเกลียวแบบนี้ให้เรียบร้อยแต่ตัวนี้มันแยกมาแบบนี้อ่ะให้ดูก่อนเห็นไหมมันก็จะมียางของมันอันนี้ก็คือยังไม่ผ่านการใช้งานนะสะอาดใหม่เอี่ยมเนาะข้างในจะเป็นเกลียวแบบนี้ล็อกปิดแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกลียวแบบนี้เห็นไหมคะเราก็ปิดแล้วก็สวมเข้าไปให้เกลียวมันเข้าหากันแบบนี้แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆเนาะหมุนให้เกลียวมันเข้าไปนี่เห็นไหมเริ่มเข้าแล้วแบบนี้เป็นอันเสร็จแล้วเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งของสายชำระนะคะ มีเหมือนกันค่ะ ก็คือมียางแบบนี้ให้เนาะ รวมถึงตัวเกลียวล็อกของเขาเป็นแบบนี้จ้ะ วิธีการใช้ก็เหมือนกันเลยเนาะ คล้ายๆกับฝั่งนู้น นี่เอามาใส่แทนที่ อันนี้คือตัวเก่าเห็นไหม ตัวเก่ากับตัวใหม่ มาใส่แทนที่ตรงนี้นะคะ ตรง stop valve เดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยนกันเลยนะคะ ถ้าบ้านไหนมีประแจนะ ก็ใช้ประแจเบอร์ใหญ่ได้เลย ส่วนสาไม่มีเนาะ ก็ขอใช้เป็นคีมล็อกแบบนี้ละกัน หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เรามาเปลี่ยนจากตรงนี้นะ ก็คือหนีบ แล้วก็ใช้วิธีการงัดขึ้น อย่างนี้ หนีบ งัดขึ้น หนีบ งัดขึ้น อย่างนี้ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนตัวน็อตเนี่ยมันหลุดออกมานั่นเองเนาะ เนี่ยเห็นไหมเห็นน้ำไหมน้ำเริ่มหยดแปลว่ามันได้ผล อันนี้คือน้ำที่ค้างอยู่ตรงบริเวณสายชำระนะคะ ไม่ต้องกังวลเนาะ เพราะว่าเราปิด stop valve แล้ว แต่ถ้าเราไม่ปิดนี่เราเซ็กซี่เลยนะ น้ำมันจะพุ่งแบบฟิวขันจนกว่ามันจะหลุดนั่นแหละ พอเราหลุดแล้วแล้วเราก็ใส่สายเข้าไปแทนที่นั่นเองจ้า เนี่ยอ่ะหลุดละ หลุดเลยอ่ะให้ดูก่อน อันนี้คือแบบเก่า สภาพของมันก็แบบเนี้ย เห็นปะอ่ะ ตัวน็อตตัวอะไรตัวยางอะไรมันเริ่มแบบโอเคแหละ ตามสภาพการใช้งานเนาะ ก็เสื่อมไปเรื่อยๆ พอเราถอดออกมาได้แล้วนะคะ เราก็ใช้สายชำระตัวใหม่เนี่ย สวมแทนที่ไปตรงนี้ ซึ่งอ่ะให้ดูก่อนมันจะมีเกลียวด้านในเหมือนกันเลย มียางเหมือนกัน เนาะ แล้วก็ตัวเกลียวตัวนี้ก็เหมือนเดิม ก็แค่สวมเข้าไปแบบนี้ แล้วใช้มือหมุน เมื่อกี้เราหมุนออกเราก็หมุนขึ้นใช่ปะ อันนี้เราหมุนเข้าหาตัวเรา คือหมุนกลับนะ ย้อนเข้ามาหาตัวเราแบบนี้ หมุนไปให้ได้องศาระดับหนึ่งก่อน นี่หมุนไปปุ๊บ แต่มันยังไม่แน่นหรอก เราหมุนใช้มือหมุนอย่างเงี้ย แล้วเราก็ใช้ประแจที่เรามีเบอร์ใหญ่ๆหน่อยเนาะ หรือจะใช้คีมล็อกแบบนี้ก็ได้อีกทีหนึ่ง อันนี้สามหมุนไประดับหนึ่งละ บางทีเรากลัวไม่แน่นเราก็หนีบไปนิดนึง แล้วก็ขันเข้าหาตัวเห็นไหม มันยังได้อยู่ จับหนีบปุ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม มันยังวิ่งอยู่เห็นไหม แล้วก็เปิด หมุนไปเรื่อยๆนะ จนสุดเนี่ย เริ่มรู้สึกว่ามันแน่นละ ตอนนี้นะคะ เราก็ขันน็อตทั้งตัวฝั่งนี้ และก็ตัวฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ ฉะนั้นเรามาลองเปิด stop valve อันนี้สาปิดอยู่นะ ถ้าเปิดปุ๊บจะมีเสียง เสียงน้ำไหล อ่ะ เดี๋ยวเราลองฉีดกันดูนะ เทส ฝั่งนี้เนาะ เห็นน้ำไหม น้ำไหลแรง แรงมาก อ่ะ ขอดูมุมสูงหน่อย ปึ๊ด เห็นไหม นี่ ปึ๊ด นี่แค่ฉีดครึ่งเดียวนะ ถ้าฉีดสุดก็ได้อยู่ เขาเรียกว่าเส้นน้ำฝอยค่อนข้างจะกระจายตัวนะ อ่ะ ให้ดูเส้นน้ำ ค่อนข้างจะกระจายตัวแล้วก็ไม่ได้มีน้ำไหลออกมาจากตรงนี้เลยแต่อย่างใด รวมถึงฝั่งนี้ก็ไม่มีนะ เห็นปะ อ่ะให้ดูอีกที อันนี้ฉีดอยู่ฝั่งนี้ไม่มีนะ ฝั่งนี้ก็ไม่ไหลออก ก็คือเราขัดอย่างแน่นหนาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อกี้ก็เห็นวิธีการเปลี่ยนสายชำระแบบนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะ เห็นไหมว่าผู้หญิงอย่างเราก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลย เรียกได้ว่าใครๆก็เปลี่ยนได้นั่นเองนะคะ หากใครสนใจนะ อยากสั่งซื้อสายชำระกับหัวแบบนี้เลยนะ สแตนเลสอย่างดี สามศูนย์สี่ สายยาว หนึ่งจุดห้า ถือว่ายาวมากๆเลย บีบก็ง่ายด้วยหัวของเขา นะ สวยหรูหราหมาเห่า ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ วันนี้สันต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วครั้งหน้าสาจะมาเปลี่ยนอะไรอีก จะมาซ่อมอะไรนะ ห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะ วันนี้ขอตัวกันค่ะ บ๊ายบาย อยากได้ก็ต้องซื้อ